มาที่จังหวัดตรังนิดนึงคุณผู้ชมฮะเพื่อนบ้านสงสัยว่าตาไข่เนี่ยเป็นตาคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเก้าหายหน้าหายตาไปสามวันไม่ออกจากบ้านเลยสุดท้ายก็เหมือนว่าพังประตูเข้าไปดูและภาพที่เห็นฮะคุณผู้ชมฮะคือตาไข่เนี่ยนอนตายอยู่ในบ้านครับ
ห้องน้ำไม่มี ตา
อืม
ว้าย
อ้าหญิง ใช่
ดูมาดูแล้วตา
มาเร็ว
เพื่อนบ้านตกใจครับพังประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไม่คาดคิดครับว่าตาไข่เนี่ยตายไปแล้วนี่นอนตายอยู่ในห้องนอนครับคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวคุณผู้ชมครับอยู่ในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังฮะ
ห้องน้ำไม่มี ตา
คือเพื่อนบ้านสงสัยว่าตาไข่เนี่ยทำไมหายหน้าหายตาไปสามวันได้แล้วนะ
หญิง
ไม่เจอหน้าเจอตาเลยครับก็อดเป็นห่วงไม่ได้ไงครับเพราะว่าตาก็อายุเจ็ดสิบเก้าแล้วตาไข่นะครับชื่อจริงก็คือไพรัตน์จิ้วกายนะครับ ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบครับแล้วพอพังประตูเสร็จปุ๊บเนี่ยไปเจอศพของตาไข่นะครับ คือเริ่มเน่าแล้วอ่ะส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะที่สำคัญประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ก็คือมีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศ ตามตัวไม่เจอบาดแผลที่ถูกทำร้ายหรือว่าไม่มีการต่อสู้นะฮะ คาดว่าน่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันนะฮะ ตรวจสอบในกระเป๋าสะพายที่อยู่ในบ้านคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันเพราะว่าไปเจอซองยาไอซ์สามซองคือยังไม่รู้ว่าของใครนะครับ ขณะเดียวกันนะครับตำรวจตรวจสอบในบ้านรถมอเตอร์ไซค์ของตาไข่หายไปครับส่วนข้าวของมีค่าอื่นๆไม่ได้หายนะครับ ไปสอบถามเพื่อนบ้านครับ พี่นายนาชูโตหรือว่าพี่เจี๊ยบครับ พี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันกับ ตาไข่ที่ว่านี้ บอกว่ารู้จักตาไข่มานานแต่เราได้ข้อมูลใหม่มาฮะคุณผู้ชมฮะว่าตัวตาไข่เนี่ย จะอยู่ในบ้านกับ หญิงสาววัยรุ่นอยู่คนหนึ่ง อายุนี่คาวเหลนได้แล้วนะคือตาไข่อายุเจ็ดสิบเก้านะฮะแต่ผู้หญิงสาวคนสนิทเนี่ยอายุแค่ยี่สิบสี่ คือผู้หญิงวัยรุ่นคนนี้นะฮะพี่เจี๊ยบบอกว่าเขาเข้าออกบ้านหลังนี้อยู่เป็นประจำฮะ ส่วนตาไข่ก็อยู่ในบ้านส่วนหญิงสาววัยรุ่นคนนี้ก็เหมือนกับว่าทำอาหารให้ตาไข่กินคอยดูแลช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะครับและที่ผ่านมาเหมือนกับว่าตาไข่กับหญิงสาววัยรุ่นคนนี้ทะเลาะกันบ่อยมีปากเสียงแทบจะทุกวันฮะ อ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วเพื่อนบ้านบอกแบบนี้บอกว่า ช่วงวันที่ตาไข่หายตัวไปอ่ะที่บอกว่าสามวันไม่เห็นหน้าเห็นตาก็ยังเห็นหญิงสาววัยรุ่นคนนี้เขาเข้าออกบ้านอยู่เลย แล้วไม่รู้หรอว่ามีคนตายอยู่ในบ้านอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งฮะที่ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปสอบปากคำกันเหมือนกันอ่ะไปฟังเสียงเพื่อนบ้านก่อนครับ
เขามีการทะเลาะกันบ่อยครับ
อ่าผู้หญิงคนนั้นจะโวยวายบ่อยค่ะแต่ว่าตาแกจะไม่ไม่ค่อยเล้งค่ะบางทีแกเล้งแต่ก็ไม่ค่อยได้ยินนะแกไม่ค่อยมีเสียง ผู้หญิงคนนั้นก็คือโวยวายเล้ง พูดแต่เรื่องว่าก้าพูดง่ายๆว่า ไม่ไม่ ไม่ได้พูดเรื่องดีๆเลยอ่ะคือทะเลาะ
ซึ่งก่อนเนี่ยจะเกิดเหตุนี่ครับมีทะเลาะวิวาทหรือว่าได้ยินเสียงอะไรก่อนจะเกิด
ก็ธรรมดา ก็มีปากเสียงกันอยู่บ่อยนี่คือเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วอ่ะ
อ่ะตำรวจสภ.ห้วยยอดครับพอได้ข้อมูลมาแบบนี้ก็ไปตามรวบตัวหญิงสาวคนสนิทนะครับที่บอกว่าเป็นสาววัยรุ่นคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ นะครับก็คือนางสาวกรรวีลิ้มหยัดนะครับ ไป รวบตัวมาได้ที่ในที่ทำงานนะครับพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ของตาไข่นั่นเองที่หายไป นี่นี่นี่ผู้หญิงคนนี้ฮะก็คือกรรวีอายุ ยี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมฮะ
เกนอนของ
จับไปตรวจฉี่ก่อนเลยปรากฏว่าฉี่ม่วง
อื
ไอ้ยาไอที่เจอเนี่ย
ม ของเธอ
ก็อาจจะเป็น ที่ผู้หญิงคนนี้ไปเสพหรือเปล่าแล้วไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาไข่ตายด้วยหรือไม่อะไรยังไงบ้างนะคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าตาเขาเสพด้วยหรือเปล่า อย่างงี้หรือเปล่าคะ
ใช่
อาจจะช็อกหรือเปล่า
คือยังไม่รู้ว่า
เดี๋ยวรอชันสูตร
เป็นเหตุการณ์แบบนั้นหรือเปล่าแต่เท่าที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ยผู้หญิงคนนี้พูดจาวกไปวนมาคุณผู้ชมฮะคือพยายามจะถามบอกว่าทำไมศพที่เจอใน
อืม
บ้านเนี่ยตาไข่เนี่ยเหมือนว่าไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเปลือยพูดง่ายๆแบบนั้น
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่า ตาไข่ก็ไม่ชอบนอนแบบใส่เสื้อผ้าอยู่แล้ว
อา
นอนแก้ผ้าอยู่เป็นประจำฮะ
อากาศร้อน
แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรกับตาไข่นะไม่เคยมีอะไรกันนะแค่เหมือนมาช่วยดูแลเฉยๆอ่ะไปฟังเสียงเขานิดนึงครับ
อ๋อ เราอินใส่แกไปนอนติดติดใต้ติดใต้เตียงอ่ะ
อ่าเกนอนของแก
อ๋อที่นอนแก
ค่ะ แกนอนที่ตรงนั้น
อ๋อนอนนั่นละไหม
ไม่นาน
แล้วก่อนไหนนะ
นอนกับอะไร
อืม แล้วกว่าซื้อ
นอนกับว่าซื้อ
โรนแกโรนผม
อืมผมบ่ร้อน
ซึ่งปันซึ่งก่อนนี้แกไปนอนถึงนั้นแกทำอะไรอยู่ก่อนนั้น
แกก็อยู่ตามภาษาของแกไปนั้นนะ
อืม แต่น้องก็มาว่ามาทำงานปกติ
ค่ะปกติ
อืม
ซึ่งก็ไปนอนนั้นทุกคืน
ค่ะ
ถึงเรามาขึ้นเราเราน้องได้นอนแกไหม
อืม
ไม่ไม่
มาขึ้นน้องนอนไหน
นอนโต๊ะมุ้ง
อ๋อนอนต่อมู่เลยถึงไงแกนอนคนเดียว
ค่ะ
ซึ่งข้าวเราไปป่าได้อะวันนี้ ข้าวเราไปที่บ้าน
ตอน เขารับปฏิบัตินั่นเหรอ
อืม
วันนี้ยังไม่ได้เข้ารับปฏิบัติที่
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเซตติ้งการรถมาเลย
ครับ อ๋อ
ถึงเรารถรถเหลืองไก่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 เก้มากล้องกล้องกล้องหุ่นตาล
เราโอเคไหม
อ๋อ ถึงเราน้องรู้ไหมว่าคุณตาเสียชีวิตแล้วตอนนี้
รู้แล้ว
ตำรวจก็พยายามจะสอบปากคำครับบอกว่าก็เพื่อนบ้านเห็นไม่ใช่เหรอว่าน้องเนี่ยเดินเข้าออกบ้านหลังนี้อยู่ในช่วงสามวันที่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตาไข่เนี่ยตายไปแล้วเขาบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าตาไข่นอนหลับไปเฉยๆ
อื
โอ้โหตำรวจก็เลยยังติดใจสาเหตุการตายอยู่เลยครับส่งศพไปชันสูตรแล้วที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลานะคุณผู้ชมฮะและเบื้องต้นก็แจ้งข้อหากับหญิงสาววัยรุ่นคนนี้ก่อนเลยในข้อหาเสพยาเสพติดนะครับ
ค่ะ ค่ะโดนหนึ่งข้อหาส่วนเรื่องของการตายของตาก็ผู้ต้องสงสัย
อืม
ยังไม่ใช่ผู้ต้องหานะคะแต่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเสพยาไอซ์เยอะๆนะคะนอกจากฉี่จะม่วงแล้ว
อืม อืม
จะเปลี่ยนผู้หญิงจากอายุ ยี่สิบสี่ เป็น สี่สิบสอง ได้เลย
เออคนดูแล้วก็เห็นแล้วแบบโอ้โหนี่ยี่สิบสี่จริงๆเหรอนะ
เออตามบัตรประชาชนเธออายุ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
นะคะ